สวัสดีครับ พบกับขุนเรืองพากินพาเที่ยวครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ ร้านโจ๊กแสนสุข แต่วันนี้ไม่ได้มากินโจ๊กนะครับ จะมาสั่งต้มเลือดหมูแสนสุขนี่นะครับ ก่อนไปทำงาน กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ตามสัญญาครับ ที่เคยบอกว่าจะสั่งต้มเลือดหมูมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ มาคราวที่แล้วกินโจ๊กใส่ไข่นะครับ วันนี้สั่งต้มเลือดหมูร้อนๆใส่พริกไทยเยอะๆนะครับ เวลาซดพริกไทยเยอะๆเนี่ยมันจะโล่งจมูก และทำให้โล่งคอ เช้าๆผมมาถึงร้านนี้ประมาณ 7:40 นะครับ ร้านตั้งเรียบร้อยพร้อมขายตี 5เพราะฉะนั้นใครมาเร็วตั้งแต่ 6 โมงขึ้นมาเนี่ยได้กินแน่นอนครับ ร้านนี้เปิดแต่เช้า เดี๋ยววันนี้ต้มเลือดหมู คลิปหน้าอาจจะเป็นข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มก็มี ก๋วยจั๊บก็มีครับ มีหลายเมนูมากนะครับ วันนี้มาในเสียงพากย์นะครับ พอดีเสียงรถมันดังมากเลย คุยไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่ทำการรบกวนกับเพื่อนร่วมโต๊ะ เพื่อนร่วมโต๊ะอาหารนะครับ มีเพื่อนลูกค้าด้วยกันนะครับ นั่งกินข้างๆกัน แล้วเขาจะเอามาคานเอา ก็เลยอัดคลิป แล้วก็มานั่งพากย์นะครับ ก็จะสะดวกกว่ากัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใกล้ถึงเวลากินก็ประมาณ 20 นาทีก็เสร็จนะครับ ถึงเวลาตอกบัตร ก็ทำหน้าที่ต่อไปนะครับ ขอกราบขอบพระคุณที่รับชมคลิปนะครับ จนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ช่องทางทุกๆช่องทางนะครับ Facebook YouTube คลิปเรียวนะครับกำลังเป็นกระแสเลยตอนนี้คลิปเรียวนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ติดตามไว้ และที่สำคัญนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังทำคลิปเรียวที่เป็นกระแสทุกวันนี้นะครับ สู้ๆไปด้วยกันครับ อย่าท้อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ